ครับสวัสดีนะครับผม
ค่ะนะนี่นะ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ J&N Channel
นะครับผมก็เป็นคลิปแรกนะครับผมที่พวกผมได้นั่งทำกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ
นะคะ
ซึ่งในช anel นี้จะพบกับผมนะครับผมมิสเตอร์เจจ้า
กับนานาแฮกเกอร์จ้า
ครับผมวันนี้ด้วยความที่ว่าไม่รู้จะ cast อะไร
นะ
นะก็ไม่รู้จะ cast อะไรจริงๆในเกมแรกก็เลยเฮ้ย ไหนๆก็กลิ่นอายมาแล้ว
นะฮะ
มานานแล้วด้วยตั้งแต่ต้นปี
อื ม อืม
คือ Star Wars นั่นเอง Star Wars ภาค
นะคะ
7 นะครับไป
อ่า
น่าจะเข้าโรงแล้วแหละ
อ่า
ถ้าคลิปนี้ออกนะน่าจะเข้าโรงแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็อยากจะ
โอเค อืม
cast เกมที่เกี่ยวกับ Star Wars
ค่ะ
แต่ว่าก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเล่นเกมยังไงผมก็เลยแบบจัดเกมมันแมนนั่นเลย
เออ
มันแมนเลยนะเนี่ย
เป็นแม่เลย
นี่คือเกมแมนของกูเลยเนี่ย
แม่แนน
นั่นคือแบบ Lego Star Wars นั่นเองนะครับผมก็กลับมา
เย้
กลิ่นอายนะครับผมกลับมากลิ่นอายเก่าๆ
เออ ค่ะ
ซึ่งเกม
ย้อนอดีตกันหน่อย
ใช่ยอมให้เด็ก
เออ
เด็กเด็กเลย
เด็กๆเลยอ่ะ เออ
โอ้เสียเวลานะครับ
ค่ะ
ไป
ไป
โอเคสล็อต2ผมเล่นไปละนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร
เออ อืม นิดเดียวนิดเดียว เออ
นิดเดียวจริงๆนิดเลย
โอเคนะ นิดนึง
นิด
จะนิดเพื่อ นี่ ตาขึ้นเลยนะฮะ
โอ้โหนี่แบบ
เนี่ยเฮ้ย
ถ้าใคร อายุประมาณ
แทนแทน
เกือบ 20อ่ะ โหน้ำตามือไหลอ่ะ
อืม
โอ้ยรอนานมากนะครับผมเพราะว่า Star Wars ภาคสุดท้ายเนี่ยโอ้โหมัน กี่ปีแล้วอ่ะแล้วก็ภาคนี้เป็นภาคใหม่ซึ่งเขาจะนำมาทำเรื่องราว
อืม นำมา เออ
อาจจะเป็นรุ่นหลังของพวก Skywalker อะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห
อุ้ย
กู
กูรู้
รู้ไม่ใช่กูรู้นะ
โอ้ย โอ้ยเนาะ เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ เออ เออ เออไม่เพลงมา
ไม่ กูไม่กด enter ไม่ได้คุย โอ้
โอ้
โหน้ำตาจะไหลฉากอันนี้ถ้าใครไม่เคยดู Star Wars มันเป็นเรื่องราวของภาค2นะครับ อันนี้จะเป็นตอนที่สกายวอล์กเกอร์กับโอบิวันแล้วก็เจ้าหญิงเลอาเนี่ยถูกจับตัวไป
ค่ะ เออ
ในดาวหนึ่ง
เออ
อ้าวแล้วมันปิ๊ง
ปิ๊งปิ๊ง
แล้วมันปิ๊งกันเลย
อื้อ
อ๋อลืมบอกไออานาคินกับเจเนี่ยเจเลอาเนี่ยเขารักกัน
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นเจไดครับเจไดไม่สามารถมีความรักได้
ปิ๊งปิ๊ง ค่ะ อ่ะ
ประมาณนั้น ถ้าใครไม่เคยดู
เออ
Star Wars นะ
อ่า
แต่เรื่องนี้คนน่าจะดูกัน เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดังมาก
โอ
อันนี้ไป้ต่อเอามึงยังจะเสริมสวยอีกเหรอ
โอ้ยมันมีเวลาไม่หล่อน
โอ้ ย กูนี่ปวดหัวเลย
เออ
อันนี้เป็นไอ้คนแก่ๆนะไอ้ไม่ใช่เป็นคนนี้นะไม่ใช่คนนี้นะไอ้คนแก่ๆเมื่อกี้เป็น
เออ
ไอ้โอบิวัน
เออ
เป็นอาจารย์ของอนาคินครับ
ค่ะ
แต่ผมไม่เข้าใจทำไมเกมนี้มันถึงมาภาคสองเลย
เออ
ทำไมมันไม่เริ่มตั้งแต่ภาคแรกเราก็ไม่เป็นไรก็ช่างหัวมัน เพราะว่าเรามาซึมซับกลิ่นอาย Star Wars เฉยๆ
ค่ะให้เข้ากับกระแส
โอ้โห
โอ้โห
กาแฟด้วย
นะกระแสตามกระแส
มันแรงเลยนะ
เออ
มันแรงมาแต่ไกลเลยกาแฟ
โอ้ตัวเล็กเนี่ยฮะ
นอนน้ำเกิดคุณจะเป็นตัวอะไรครับ เดี๋ยวผมเป็นเจไดเอง
อืม
มึงเป็นเจไป
โอ้ ย จัดไปโอ้ว่าแต่
มึงเป็นเจไปนะเดี๋ยวเป็นเจไดเอง
จัดไปพี่น้องว่าแต่ทำไมสัตว์ประหลาดมันหน้าตาน่ากลัวจังวะ
โอเค เดี๋ยว กดแล้ววะ F อ่ะ
อ่า
เอาเว้ย กด
จะปีก่อนจะปีก่อนเอ้ย
เจไดเอ้ยเอ้าเฮ้ยหลุดแล้ว
เดี๋ยว อ้า
เฮ้ยจะอ่าฮะ
ลงลง
เฮ้ยเดี๋ยวโดดอะไรวะอ๋อเจเฮ้ยของเองอะไร
เลย
ของเองโดดอะไรวะเฮ้ยจุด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 โอ้โหดูเอาแล้วไปกดโดนอะไร
กดสอง โอ้ยติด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 
เอา
เอา
โอเค
เอ้ยอย่าเข้ามา
เฮ้ยจุด เฮ้ยจุดนี่โอ้ผมเป็นเจไดครับผม
เออ
นี่กดนี้สาม
เออ
กดอีกที โอ้ฉลาดว่ะ
เอา
เอาเข้า cutscene เอาหลุดแล้ว
เอา เอา กูงง
มาเลยเดี๋ยวนี่ตัวนี้นะ
เอ้ย
เฮ้ยนั่นแหละกดนั่นแหละกดค้างไว้ดิกดค้างไว้
เดี๋ยวไหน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 
นั่นแหละนะ ไม่กดค้างไว้ดิกดค้างอ่ะ เอ้ยแล้วนี่ไงกดเคเอ้ยเอานี่ เดี๋ยวเอาดิกดดิครับอีน้ำมึงกดดิครับ
กูก่อนแล้วเนี่ย
นี่ เฮ้ยได้แล้วนี่อีกชีวิตนึงเฮ้ยอีกสองชีวิตอีกสองนี่
เออ
เดี๋ยวอืด เฮ้ยมันเชื่อฟังเรายังอ่ะ เฮ้ยกดยู เฮ้ยเดินได้แล้วไปแล้วครับ
เฮ้
เฮ้ยนั่นมันจะทำอะไรวะเอ้ย
ชนแม่เลยชน
ชนแม่งนี่เอ้ยเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยมัน
โอ้โอ้โอ้
เอา
โอ้ โอ้ยโอ้
เฮ้ยแล้วสีแดงมันร้อยมันได้ชนตัวนี้นี่เอามามึงลุกครับมึงลุกเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
อนาคินเฮ้ยไม่ใช่อนาคินด้วยว่ะไอตัวนี้มัน อะไรวะโอบิวันโซวันนี่ ไปสองดอกแล้ว เดี๋ยวเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า เฮ้ยจับมาเด้อ
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันวิ่งไวจังวะเฮ้ย
ช่วยกูด้วยอย่างนี้
ไม่รู้ครับไม่มีคำว่าเพื่อนในสนามรบครับ
ไอ้สัส
<laughs> ไม่มีคำว่าเพื่อนในสนามรบตอนนี้กูกำลังมันครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
เอ้า
น้ำนะ
อยู่ไหนเอ้ากูอยู่ไหนวะ
ตายไปแล้ว โอ้เล่นเกมนี้กูตายได้ไงวะนี่เป็นไงเป็นมือ
เอ้ยโอ้ยเก่ง
แหมเก่งอยู่แล้วครับไม่ต้องชมครับ
นี่
กูเอาความดีเข้าตัวก่อนเฮ้ย
กระดิ่งกระดิ่ง ตัวอะไรไปกันเนี่ยโอ้
ไอ้อันนี้มันเป็นโดรนเป็นหุ่นยนต์ครับมีบาเรียด้วยนะตัวเนี้ย
หุ่นยนต์ ชิบหาย
สุดยอด
ใครมา
มาแล้ว
ไอติมหน่อยไหม
ไอติมหน่อยไหม เดี๋ยวผมแปลให้
เออ
เอา
โอ้เอา
กูไม่รู้จะแปลยังไงเลย
เอ้ยเดี๋ยวอะไรมา
แล้วมึงจะได้แดกไอติมอีกโอ้โห อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะเสน่ห์ของเลโก้จริงๆนะ
แน่ เออ
มันจะเอามาล้อเลียนแบบฮาๆ
เดี๋ยวนะ
นะฮะ เฮ้ยได้แล้วโอ้โหมาแล้วดาบ
เอา
lightsaber ใครก็ไม่มีอ่ะไปแล้วเว้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเว้ย
เฮ้ย
เจ้าเว้ยไอ้จี เฮ้ยเฮ้ยมันให้ค่าตัวนี้มันให้ค่าตัวนี้มันให้ค่าไอ้แมลงเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมไอ้แมลงตัวเนี้ย
มาแรงมาแรงมาแรงโอ้
เราต้อง นี่นะนี่นะ อย่ามายุ่งกับอัพ ไอ้
เออ
ลืมชื่อไปแก โอบิวันโอบิวันนี่
ทำลายขาบ้านขา
ขา เอาขามึงมาดิ ไอ้ดิเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยวัดเชียวปะวัดเชียวไอ้นั่นมันไม่โดนเลยวะ
กูต้องรักษาชีวิตตัวเองไว้เนี่ย
เฮ้ยเจ้านี่
ตาย
อีกแล้วเลย
ไอ้สัส
โอ้คุณน้ำนี่เล่นเกมนี้ไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยโอ้
โอ้ แม่ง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 ก็กูมีแต่ปืนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้
มีดาบที่ไหนเนาะ
ผมมีดาบไง
สัส
เขาเรียกว่าอะไรนะขี้ข้ากับนายพลไง
โอ้ เชี่ย
ขี้ข้ากับนายพลไงคือขี้ข้าก็มีปืนไปนายพลก็มีดาบไงเฮ้ยนี่โดนแล้วโดนแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
อะไร
เฮ้ยนี่น้ำ
อะไรอะไรอะไร
นี่มานี่เอาโซ่มา
โซ่
นั่นแหละโซ่ไม่เฮ้ย เอาน้ำ ให้มันลงมาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวกดยู นั่นแหละ แทงมาดิชู นี
เอ้ย
่ โคตรจะเท
ปล่อย
ถึงจะเป็นเลโก้เหอะ
โอ้ยลบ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 
เอ้ยแต่ถ้าใคร คิดถึงนะ
โอ้ย
เลโก้เนี่ยเป็นเกมหนึ่งครับที่สนุกมาก
เอ้ยเราดึงได้แล้วดึงได้แล้วมาแล้วมาแล้ว
สนุกเฮ้ยดึงได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหกำลังพากเลยกำลังบอกว่าเลโก้เป็นเกมที่ดี
เฮ้ย
มันเป็นเกมที่สนุกนะ
นะฮะ อ่ะ
มันมี puzzle มี
โอ้ยเจ็บ
action ที่ตลกอะ ตลกเลยอะแบบมันมี
โอ้
action ที่ตลกเฮ้ยมาดิ
โอ้ย กูจะตายแล้ว
ไปหาเฮ้ยนั่นโอ้โหมันไล่งับกูมันไล่งับกู เดี๋ยว โอ๊ย
โอ้ยกูอยู่ไหนกูอยู่ไหนเดี๋ยว
นี่ เฮ้ยเดี๋ยวยิงมานั่นแหละ
ดึงมา
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนี่โอ้แทง
เฮ้ย
นี
นี่ปัดอย่างเทพ
่โอ้โห ยังเท่
นี่
ตัวต่อไปใช่ไหม
ค่ะ
ตัวต่อไป เดี๋ยวเฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะคุณน้ำมันอยู่ไหนคุณน้ำมันอยู่ไหน
ฮะ ไหน
มันอยู่ไหนล่ะ
กูก็ไม่รู้
อ๋ออยู่นั่นอยู่ข้างบนอยู่บนเฮ้ยแล้วเราทำไงอะ เฮ้ยแล้วเราจะทำไงให้มันลงอะ
อ้าวชิบหายค่ะ
อ๋อคุณต้องยิงมันลงมาเปล่า
ไหน
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเว้ยอ้าวตาย
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ย เอาดิ
ยิง เอาดิโอ้โหไม่มันเยอะจังวะ
เฮ้ยเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยจบอุ้ยเอ้าวัดชุบป่ะ
จะเปิด
เอาตรงนี้
โอ้ย
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งคือมันได้ทำไอ้ตัวนั้นนะครับผมลงมาเฮ้ยมันลงมาแล้วน่ะอ๋อเราต้องรอให้มันลงมาเหรอ
เออนั่นแหละ
น่าจะใช่ครับ
กูก็ไล่ยิงมันเลยเนี่ยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอหมื่นพัน
ย ตายแล้ว
ผมเจอแบงค์หมื่นครับเมื่อกี้นี้
แบงค์หมื่นแบงค์หมื่น
ใช่ไหนมา35,000เลยโอ้คุณน้านี่ต้องให้ผมไล่เก็บตังค์ตลอดเลย มีประโยชน์บ้างดิขี้ข้า
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้กูไม่เหมือนโดนลุม
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยจบไอ้นี่ เฮ้ยได้แล้ว
โอ้ยไปแล้วสอยไปได้แล้ว
แหม ไอ้ตัวนี้เป็นตัวลายภาคสองนะครับผมที่เป็นนักฆ่า
อ๋อ
แล้วก็ออกมาประมาณ3 วิตาย
เอานี่เอาดอก
คือแบบ เอามาเดาะด้วย
อี
แหมมีการส่งสายตา
เฮ้ยพี่บิ๊กโอ้โห
ปีปี้
เฮ้ยไวเกิน
เอามึงเอาไปเล่นอีก เอาให้พอเชียร์ลุกเลย
เอาถอดไม่ออกอีกอ่ะ
เอาถอดไม่ออกอีกเอา
ชิบหาย เฮ้ย
เอาให้พอเอาแล้วไม่เอาปืนมาเล่นด้วย เฮ้ยนี่
เฮ้ย ว้า
โอ้อันนี้เป็นตอนที่ กองทัพโคลนเข้ามานะครับผม
ค่ะ
มาช่วยพวกนี้แหละสกายวอล์กเกอร์
อ่า
กองทัพโคลนนี่ก็ตามชื่อเลยโอ้อาจารย์โยดานี่มันอ่ะ
ตัวที่ ใช่
อาจารย์โยดามาแล้วเว้ย
ชุดที่พวกเราคุ้นเคย
เอาเว้ย มาเว้ยแล้วตัวกูอยู่ไหนเนี่ย โดดฉายไฟดิ ไหนวะอ๋อนี่ อ้าวตายเลยพอโดดฉายไฟเสร็จตายเลยตายเบยเดี๋ยว เอาเว้ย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 เกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากทำลายอย่างเดียวเอาเว้ย
เอาไว้
เฮ้ยทำไม มันเดินไม่ค่อยได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่โอเค
โอ้ยมันเยอะกลัวตายหลายรอบเหลือเกินเนี่ย
นี่ผมต้องไปช่วยผมต้องช่วย เพราะว่ามันต้องใช้พลังของ เนี่ยนะถ้ามันเป็นสีอย่างเงี้ยครับเนี่ยถ้ามันเป็นสีอย่างเงี้ยนะเรามันต้องใช้พลังของเจได เนี่ยใช้พลังจิตในการเปิด แต่ผมลืมแล้วว่ามันเรียกอะไรมันมีชื่อเรียกนะ พลังจิตเนี่ยมันมีชื่อเรียกด้วยนะ
เอ้าทำไมกูขึ้นไม่ได้
เอาเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
เหรอ
เราถือเคียวกลับบ้าน
เนี่ยไม่ใช่ไม่น่าเกี่ยว
เอาเลย อ๋อคนละเกี่ยวกัน
โหไม่เปลี่ยนตัวไม่ได้เซ็งเลยมีแต่ปืนมันฟันไม่หมักเลยอ่ะ
ถ้าเปลี่ยนตัวไม่ได้เหรอกด U ดิกด
ไม่ได้
U ของเองกดอะไรวะ ของตูน่าจะกด U อ่ะ เอ้าเฮ้ยมันเปลี่ยนตัวไม่ได้จริงวะ เดี๋ยวไป
โอ้ย
เราต้องรอให้เจไดขึ้นก่อนแล้วเราก็ค่อยไปปิด อ้าว เดี๋ยวใจเย็นดิลูก ปิดแล้ว อุ้ยจุด
เยอะ
นี่อุ้ยจุด นี่ไป โอเค
ไปไหน
ผ่านอันหนึ่งแล้ว
ปิ๊ก
นี่
แล้ว
โอเคไปเฮ้ยจุดมี โอ้โหเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไม่อยากตายไม่อยากเป็นคนกากาศเหมือนคนชื่อน้ำโอ้โห
อ่า
นี่ด่าอย่างเดียวเลยนะนี่เป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
ได้ยัง กูก็จะสงสัยเหมือนกันเนี่ยไอ้ข้าวผัดซีแล้ว
เฮ้ยนี่ โอเคเข้ากระสินแล้วครับ
วิจะ
แหมไม่โอ้โห เดี๋ยว แหมพวกคุณนี่ชิวเนาะ โอ้นี่พลังจิตพลังจิต
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
แม่งชิวมาก
พวก
ชิวมาก
กูนี่จะมันไส้เลยอ่ะ
กูนี่หมั่นไส้เลย
นี่
โอ้โห
ทางนี้ก็
เอาเถอะ
เอาเถอะ
เอาที่มึงสบายใจเลยอะ บอกแล้วเกมเกมเลโก้เนี่ยเป็นเกมตลก
ตลก
และลิ้นกูพันกันด้วย
ทางนี้ก็
เอา บอกแล้วอย่าเล่นของมีคม ไม่ใช่เล่นปืนผาหน้าไม้
เอ้ย อย่าเล่นปืน นี่
เอาไอ้ผ่านแล้วเหรอ
โอ้โห นี่เพิ่ง14 นาทีเองนะเนี่ย
โอ้เดี๋ยว โอ้10 นาทีเองอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเราเล่นกันอีกด่านไหมครับ
จัดไปค่ะ
มัน อู้ มันต้องสะใจเอ้ยนี่ได้3 ตัวแล้ว
เย้
โอ้ยเพิ่งดูตัว เป็นร้อย
ไม่ต้องกลัว
เทิร์นยูได แหม่
เจไดไม่ใช่เหรอ
เอาละ
คือเจได
พูดผิดตัวตี
โอ้ยอย่างน้อย
แล้วก็กดย้ำๆทำอะไร
<laughs> โอ้ยอย่างน้อยก็เก็บตังค์ได้เยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย
เฮ้ย 40,000
นี่เด็ก
ปะแบน
กดอีก ได้ชิ้นส่วนทองมาหนึ่งชิ้นแล้วเย่เย่เย่เย
กา
่
150 ชิ้นนะ
<laughs>
กูได้ตั้งชิ้นหนึ่งเนี่ย
หนทางนี้มันยังอีกยาวไกล
เกมนี้ถึงเป็นเกมที่สามารถกลับมาเล่นได้ครับคือมันจะมีของพวกเนี้ยปลดล็อกตลอดเลย
What is นี่วะ
วออีวออีทุย อาทู
เอาเหรอ
วออี
เอาเรามันไม่ใช่แฟน Star Wars นี่หว่า
โอ้โหแม่งพูดซะว้ออีด้วยนะ
โอ
แหมติ่ง Star Wars นี่ไล่ตบหัวเลย
เงอะ
ถ้าเป็นติ่ง Star Wars นี่มึงไม่รอดแน่ๆ แบบไปอยู่กลางวงนี่ก็กระทืบเลย
โหมัน
แหมวออี
ขนาดนั้น
เออแล้วมันก็ยังจะจีบกันอีก
โอ้ย
กูนี่เริ่มรำคาญอีสองตัวนี้แล้วเนี่ย โอเคครับ
อืม
เฮ้ยแล้วมันประกอบไปด้วยโอ้โห
นะคะ
เฮ้ยเจไดประกอบอย่างนี้ได้ด้วยเฮ้ยเท่วิธี
โอ้ยเราทำอะไรได้เนี่ย
เออเดี๋ยว
mission เริ่ม mission ได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
เนี่ยแต่ว่าพวกนี้มันล็อกอยู่
เฮ้ย มันล็อกอยู่อ่ะ
เนี่ย
เออเดี๋ยวเดินสำรวจฐานแป๊บ เฮ้ยจุดเฮ้ยจุดเฮ้ยจุด
มีตรงนี้ มีเศษซากทองอยู่เนี่ย ชิ้นส่วนทองทำไงดีทำไงดีทำไงดี
เฮ้ยนี่เป็นฐานทัพครับเป็นเหมือนกับ มีการไปซื้อตัวละครด้วยนะสุดยอด ตัวละครแต่ละอ๋ออันนี้จะเป็น
เขาเปลี่ยนตัวได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับเฮ้ยผมเปลี่ยนได้นะเนี่ยผมกดอยู่แล้วผมเปลี่ยนเป็นนี่ได้
กดยูเหรอ
เอากดอยู่ก่อนคุณก่อนเลย อ่ะ มาเราจะมาเป็นเจไดด้วยกัน
มา
เดี๋ยวเฮ้ยเราไป mission ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย character
โอเคนี่ไง mission
mission
เดี๋ยวกด J กด J แล้วเราไป
mission อยู่ไหน
แล้วมันมี mission แยกด้วยนะ
โอ้โห
สุดยอดเลย
เราจะไปไหนกันก่อนดี
โอ้สุดยอดเลย แล้วได้ครับ ไปเอาไอ้แก่นี่ก่อนไหม
จัดไป
ไปเลย
เย่เย่
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
แบบ
ภาคเสริมเฉยๆ
โอ
ที่แบบ
้
เล่นแป๊บเดียวจบอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ว่ามี mission แยกด้วยโอ้น่าสนใจ
อ๋อ น่า
เดี๋ยวเราจะเล่นเรื่อยๆแล้วกัน
ค่ะ
เอาให้จบ
เอาให้จบ
จบแล้วกูก็เอาเกมอื่น cast
เฮ้
แล้วกูก็จะกลับมาเล่นใหม่
อืมดีมาก
<laughs> เป็นไงสุดยอด
ประหยัดงบดีมาก
<laughs>
โหไม่หากระสุนเพียบเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราว่า
แต่ไม่เคยโดนเจได
เออ
เป็นไงสุดยอด <laughs> ไม่เคยโดนเจไดเลยนะ
แม่งหนังเหนียวสัตว์
เอาละได้เวลาบูแล้วมั้ง
ไปสักยัน ไปสักยันอาจารย์หนูมา
ไปสักยันฮะ
ไปสักยันอาจารย์หนูกันภัยมาไง
อ๋ออุ้ยเขาไม่เล่นกันแล้วมุกเนี้ย
อุ้ย เอ้ย
เดี๋ยว
วิ่ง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 
นะ เฮ้ยไปแล้วเว้ย
มึงชนกูทำไม ไอ้เหี้ย
ไม่มีคำว่าเพื่อนครับในสงครามอ่ะลืมแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โหมันยิงไอ้ปืนใหญ่ได้ด้วยสุดยอดสุดยอด
โอ้ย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 
เฮ้ยมันให้ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยคุณน้ำ
ฮะ
มันให้ทำอะไรวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะกูก็ห้า
เอาละมาถึงก็งงเลย
กูก็ขี่ได้เหมือนกันเลย
เฮ้ยอย่าบอกอ๋ออันนี้เป็นเหมือนบาลีอ่ะ ถ้าจำไม่ผิด
ไปเรือ
ใช่ใช่ใช่
เย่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 
ไป
ไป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 
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวรถกูอยู่ไหนวะ
ไป นี่
รถ
นี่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 
นี่นี่นี่ไป
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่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  เอาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันให้ไปทำลายอันนั้นน่ะนั่นน่ะสีแดงเห็นไหม
สีแดง
นั่นน่ะนี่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 
เรา ทำอะไรแล้วก็จอมันด้วย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันให้ทำลาย5 จุดอะกับเมื่อกี้นี้อ้าวโอ้โหแล้วกู้
โอ ยโอ้
เฮ้ย
ย missile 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 missile
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวยิงมันดิยิงมันยิงมันยิงมันน่าได้อันหนึ่งแล้วเว้ยเฮ้ยถ้ายิงเฮ้ยนั่นน่ะน้ำครับคุณน้ำครับนู่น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 
โอ้ ย ฮะ ฮะ เลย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 
นั่นน่ะไปทำลายไอ้สีแดงแดงอ่ะเห็นไหม
อ๋อเห็นละ
นั่นแหละ
โอ้ยแต่ว่าตอนนี้กูไม่มีอาวุธอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวห้า
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยลูกแม่
เฮ้ยจ่อเฮ้ยกูว่ากูต้องทำลายแล้วแหละมา
กูไม่สนละ โอ้โห
นี่นี่ฟัน
สงครามสตาร์วอร์ ไอ้โจ
ฟันฟันฟันมัน
กูบุกเข้าไปอ้าว
ฟันมัน ฟันมันครับบุกมาครับเร็วดิเร็วดิเฮ้ยเฮ้ยจ่อเฮ้
เอ้
ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วอันหนึ่งไปแล้วอันหนึ่งโอเคครับไปเดี๋ยวแล้วกูไม่มีกระยานเลยเหรอ
ยโอ้ อ้า
เฮ้ย น้ำเก็บตังค์ดิครับเก็บตังค์
ตัง อยู่เนี่ย
เก็บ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 เฮ้ยทำไมน้ำได้16,000แล้วกูได้2,000เอง
อ้าวคุณว่าจะไปไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มา
เฮ้ยเปลี่ยนตัวได้ด้วยเปลี่ยนตัวได้ด้วย
ลูก มาลูกมาลูกแม่เอ้า
อะไร กูเปลี่ยนตัว มึงไปได้หุ่นก็บอกไปปา อันนี้พวกเรานี่หว่า เฮ้ยนู่นนู่นนู่นมันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาครับคุณน้ำครับ
กูก็นี่ได้เหมือนกัน
เอาล่ะ เฮ้ยสุดยอดเลยเฮ้ยนี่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 
อันนี้พวกเราไม่ควรกระทืบ โหยไม่เจอฉันหาย ยี่ได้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 
นี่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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมันยิงกูวะนี่นี่นี่ยิงมันยิงมันเนี่ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า
โอ้ยตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่กำลังทำลายฐานอยู่ครับ
เจอ
โอ้โหแล้วมึงขี่อะไรมา โอ้ รุ่นใหญ่เลยเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจ้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเจ็บ
เฮ้ย รุ่นใหญ่
แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยแล้ว
รุ่นใหญ่ไซบิ๊กเลยนะ
รุ่นใหญ่มึงพังแล้วไหนมันน่ะ
กูลงดีกว่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมันมา
โคตรเช้า
เราคือเจไดเราคือเจไดนี่ อย่าดูถูกเจได
เอ้ย
โอ้โหแล้วมึงไปอยู่อะไรโคตรขี้โกงเลย
กูไม่ยอมเสียชีพ
โอ้
นี่กระทืบให้
กระทืบให้ด้วย
นี่
เฮ้ยเราต้องไปหาตรงอื่นแล้วแหละ มันมีตั้ง5 จุดอะครับเราต้องไปไล่ทำลาย ต้องไปไล่ทำลายแล้ว
อ่า
แต่มันก็
เอ้าชิบหาย โอ้โห
เฮ้ยเรา
แม่งเอ้ย
เฮ้ยมันเข้าบาเรียไม่ได้ครับทำไงดีอ่ะ
ครับ โอ้
เอาแล้วกูหลุดเข้าไปในบาเรียได้ด้วย เอาเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเป็นเจไดนี่แม่งเจ๋งว่ะเฮ้ยโจ
เอ้ย เข้าไปได้
เฮ้ยเอาเนี่ยทำลายแล้วเนี่ยกำลังทำลายแล้วครับนี
เฮ้ยทำลายด้วยทำลายขอทำลาย
่ อ๋อฐานมันอยู่ข้างหลังเราเห็นไหมมันจะมี เนี่ย GPS ข้างบนบอกอะครับ
โอ้
เฮ้ยจุด ปัจจจ้า
กูทำลายไม่ได้ว่ะ
ไม่คือถ้าต้องเป็นเจได
อ๋อเป็นเจได
อ๋อต้องเป็น ใช่
ยังไงก็ฝากด้วย
ก็มึงก็เป็นเจไดไม่ใช่เหรอวะ นี่มาเก็บตังค์นี่เอาตัวใหญ่มาเก็บตังค์นี่ นี่เพียบ
ขาดกระดึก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 
กูว่าตังค์หายหมดก่อนนะกว่ามันจะมาถึง
กระดึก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 
โอเคอยู่ข้างหลังเราสองที่ไปคุณน้ำไปกันครับ
กระดึกกระดึกเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอยู่ไหนของมึง
กูเปลี่ยนยาน
เฮ้ยนี่ เฮ้ยทำลายตัวนี้ทำลายตัวนี้ นี่ทำลายแล้วทำลายแล้ว ไม่ต้องมาแล้วครับ เมื่อ กี้ขออภัยครับคือโปรแกรมมันค้าง
ค่ะ
โปรแกรมมันค้างเลยมันแหงหมดเลย
เออ
โอ้
ก็เลยต้องมานั่ง
มานั่งทำใหม่
เล่นใหม่นะคะ
มานั่งเล่นใหม่ครับผมก็ไม่เป็นไรเอาแล้วตายเลยเดี๋ยว
ยัง
มึงบอกมันเอาละเสร็จกูละ
อ้าว
เอาเว้ยเอาเว้ยกูยิงแม่งตรงหน้าเลย
บีมมาเลยบีมมาเลยพวก
เอาเว้ยเอาเว้ย
โอ้แต่กูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ครับ
โอเค
นี่ยิง ยิงยิงมัน
ว้าวเวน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 
เฮ้ยพัง
อ้าว
เอาพังเลย
เอากูเจอแล้ว
เอาพังเลยไอ้เจ้า เอามันโดนมั้งไหมวะเนี่ยเอาแล้วมันขาเอา
เอากูไปไหนแล้ววะเนี่ย
ไม่รู้ครับ ดูดิดู เรียบร้อย โอเคครับ3ที่แล้วไปครับไป เก็บตังค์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  คือเราแทบจะไม่เก็บของกันเลยเนี่ย มันจะมีของให้เก็บด้วยนะครับเลโก้ไม่ว่าภาคอะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวกูเจอโอ้โห
โอ้ กูเจอแล้ว
ตายเลย
อ้าวกูเข้าได้
เอากูเข้าได้เพราะมันเป็นเจไดไง
เออ
เดี๋ยวเฮ้ยเจไดโอ้ยเหี้ยเด็ก
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่า
กองกันมาสนับสนุนสนับสนุน เจ้าวิเจ้าวิเจ้า
เพลง
มึงมันเลยกันขนาดนั้น
เพลงดาบใจได้รับไปซะ
รับไฟฟ้าด้วย มึงดูการ์ตูนมากไปปะเนี่ย โอเคโอเคเฮ้ยเอาเฮ้ยมันหนีมันหนี
เฮ้ย เฮ้ยไปไหน
ไม่ได้ครับ เกมนี้ห้ามหนีรู้เปล่ายิงแม่งเลย
เฮ้ย ยิงบีมยิงบีม
แล้ว
แล้ว
ไงเอาไว้พังพังพังเว้ย
เย้เย้เย้
เย่เย่เย่เลยนะ
เออ ลงมาละดีมาก
อ่ะ ลงมาแล้ว
เงื้อ
เราต้องขึ้นยานชัวร์กูว่า แหมมันไม่น่าจะจบเร็วขนาดนั้นอะดูแล้ว
นะโอ้
เออ อุ้ยแล้วมึงจะหลับตากันทำอะไรเนี่ย
ฝุ่นเข้าตา
อ๋อฝุ่นเข้าตา
เย้
เย้ดีใจดิ
เย้
เอาจบเลยเหรอ
เฮ้ยจบแล้วเหรอ
โอ้อะไร
โอ้
โอ้ยังไม่มันเลยก็อัดกันมาประมาณนึงแล้วนะครับผมก็ได้เวลาที่จบคลิปสิที
ค่ะนะคะ เรา นะ
ก็นะครับผมก็ในซีรีส์นี้ก็จะไม่มาทำตอนเดียวอย่างแน่นอนก็จะทำไปเรื่อยๆครับจนจบซีรีส์แน่นอนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ทุกคนนะครับผมที่ได้ชมคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ แชร์ subscribe ด้วยนะคะ
Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับผมก็จะทำคลิป cast เกมอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
นะฮะ
นะคะ
ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
นะคะ
To be continue
Continue บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ